อย่าเพิ่งไปไหน กอดฉันเอาไว้ให้นานนาน แม้จะเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นก็ยังดี
เออคุณครับ สสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณคุณครับ สวัสดีครับคุณเภา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เอ่อ ตอนนี้ผมเดินออกมาซื้อของนะครับ
พรุ่งนี้สิบโมงเช้าว่างไหม
ว่างครับ
ฉันอยากนัดให้เธอมาเจอกับหุ้นส่วนของฉันคนหนึ่ง
ได้ครับ
ดีจ้ะ งั้นเจอกันนะ
นั่นนี่เลยนางตองอ่อนนี่วันนี้เราต้องเลี้ยงฉันมื้อหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเลยนะเจ๊วันก่อนก็เลี้ยงไปแล้วนะมื้อหนึ่งอ่ะ
เลี้ยงผู้ชายสิมื้อหนึ่ง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไปไปไป
ลิปดากลับก่อนนะจ๊ะ
กลับแล้วเหรอ
อืม
อ่ะอ่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะ
จ้า
ลิปดาต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะพี่พีมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่อยากให้ลิปดาไปพักผ่อนนะสิครับ
ลิปดาหายดีแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะรบกวนพี่พีเปล่า
โอ้ ไม่รบกวนหรอกยังไงทางกลับบ้านเราก็ทางเดียวกันพี่แค่เลยไปนิดเดียวเองครับ
ๆอุ๊ยเดี๋ยวลิปดากลับเองดีกว่าค่ะ
ไปเถอะนาลิปดา
เอ้า ยังไม่กลับอีกเหรอยายแปม
อ๋อพอดีฉันลืมของนะจ๊ะนี่งานเธอน่ะก็เสร็จแล้วกลับบ้านไวซะบ้างนะเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่ครับเดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่านะครับรถจะได้ไม่ติด
เอ่อ
เออน่ะ
งั้น โอเคโอเคงั้นรอแป๊บนึงนะคะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
คุณน้าไม่อยู่เหรอครับ
อ๋อคุณน้าไปทำงานนะคะคงยังไม่กลับ
อ๋อแล้วพ่อแม่น้องลิปดาอยู่ต่างจังหวัดเหรอครับ
คุณแม่อยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงอยู่กับคุณน้าล่ะครับ
คุณแม่ท่านงานยุ่งนะคะ เดี๋ยวลิปดาขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะรู้สึกเพลียๆ
งั้นพี่ไม่รบกวนแล้วนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับ
ไอ้ทิพย์ กินเหล้าแต่หัววันเลยนะ ไม่ไปไหนเหรอ
กูไม่ไปกูไม่มีอารมณ์
คืนนี้เจอกันที่บาร์นะเว้ย แต่กูอาจจะไปสายหน่อย บอกเจ๊บอนนี่ไว้ละ
แล้วมึงจะไปไหนวะ
วันนี้กูมีสัมภาษณ์งาน เดี๋ยวเลยไปสอบต่อเลย
ช่วงนี้มึงสัมภาษณ์งานบ่อยนะ นี่มึงจะทิ้งพวกกูแล้วใช่ไหม
เฮ้ยกูจะทิ้งอะไรพวกมึงวะนี่ กูแค่กำลังจะเรียนจบก็เลยอยากเปลี่ยนงานใหม่แค่นั้นเอง
กูอยากเปลี่ยนงานเหมือนกันแต่กูไม่รู้ว่ากูจะหางานอะไรที่มันได้เงินเยอะแบบนี้ไง
ไอ้ทิพย์ มึงก็อย่าคิดถึงแต่เรื่องเงินดิวะ ไอ้งานง่ายๆได้เงินดีๆแบบเนี้ยมันไม่มีอีกแล้วนะเว้ย ที่สำคัญเนี่ยมึงต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง งานแบบนี้มันได้เงินเร็วจริงแต่มันก็หมดอายุเร็วนะเว้ย
คนอย่างกูไม่หมดอายุถ้าไม่มีไอ้ก๊อฟนั่นน่ะกูยังโกยได้อีกเยอะ
นี่ถึงไม่มีไอ้ก๊อฟจริงๆนะ สักวันคุณซินดี้ก็ต้องมีคนอื่นอยู่ดี ไปละ
ก๊อฟ
มีอะไรคะ
เอ่อ ขอโทษนะครับ
ไม่ต้องขอโทษค่ะพูดมาได้เลยค่ะ
ผมมาพบคุณลำเภาภาครับ
นี่คุณคอตกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชิญนั่งหน้านนก่อนนะคะ คุณเผาคะ คุณคตกฤษมาแล้วค่ะ ได้ค่ะ คุณเผาเชิญด้านในค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นั่งก่อนสิจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคนที่จะคุยกับเธอชื่อเชิดศักดิ์นะ เขาก็จะถามประวัติเธอเล็กน้อย ตอบทุกอย่างตามความเป็นจริงเลยนะจ๊ะ แต่ยกเว้นเรื่องทำงานที่บาร์โฮส
ทำไมต้องปิดบังด้วยล่ะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
แต่ไม่พูดถึงน่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอ ก็เผื่อบางคนเขาไม่เข้าใจ
ก็ได้ครับ
ทำใจให้สบายนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่อึดอัด ฉันจะช่วยเธอเอง กฤษจ๊ะ นี่คุณเชิดศักดิ์หุ้นส่วนฉันเอง
สวัสดีครับ
สวัสดี ยังดูเด็กอยู่เลยนะครับ เชิญ
นั่งสิจ๊ะกฤษ
ขอบคุณครับ
เห็นคุณพ่อบอกว่าจบการตลาดมางั้นเหรอ
ตอนนี้ยังไม่จบครับ แต่ว่าอีกเดือนหนึ่งก็จะจบแล้วนะครับ
อ๋อ คือกฤษเขา เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ
แล้วทำงานที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ครับ
แล้วเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ผับชื่อว่า Season and Spice ครับ
เคยมีประสบการณ์ด้านการจัดการมาก่อนไหม
ยังไม่เคยครับ
อ๋อ แต่กฤษเขาทำงานในผับมานานนะ แล้วเขาก็รู้งานทุกอย่างเลย
คุณพัตกฤษ สัมภาษณ์งานเสร็จแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ
เออ ชื่อพิมพ์นะคะ
นี่คุณพิมพ์เป็นเลขาของคุณรอมพภาเหรอครับ
ใช่ค่ะเออไม่ทราบว่าวันนี้มาสัมภาษณ์งานตำแหน่งอะไรอะคะพอดีคุณเภารับเรื่องเองพิมพ์ก็เลยไม่ทราบนะคะ
เอ่อเป็นตำแหน่งผู้จัดการของผับใหม่ที่คุณเภากำลังจะเปิดนะครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นขอให้คุณคตกฤษได้งานนะคะ
ขอบคุณครับ
พิมพ์สนม
ค่ะคุณเภา
ไปบอกแม่บ้านเอาน้ำให้คุณกฤษสิจ๊ะ
ได้ค่ะ
ฮะ นี่คุณเผาจะกินเด็กเหรอคะ
เบาๆสิคะ
แกไม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอม ฉันไล่เธอออก
ทำยังไงก็ได้ครับที่ทำให้พี่โอมไม่ต้องถูกไล่ออก
เพราะว่านายโคตกิจเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วคุณเคยเห็นฉันทำอะไรที่มันธรรมดาบ้างหรือเปล่าล่ะคะ
ทรมานยังไงความเหงา เธอคงไม่มีวันเข้าใจ มีคนรัก มันมีความหมายมากเพียงใดกับฉัน กับบางคนที่มันอ่อนไหว การได้รับอุ่นไอฉันสำคัญต่อให้รู้ว่าสิ่งที่เป็นนั้นอาจไม่นานดังใจ ขอแค่ได้อยู่ได้พบได้เจอ ขอแค่มีเธอหล่อเลี้ยงหัวใจไว้ ไม่มีเธอชีวิตของฉันก็คงไม่เหลืออะไร อย่าเพิ่งไปไหน กอดฉันเอาไว้ให้นานนาน แม้จะเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นก็ยินดีจะเตรียมใจรับมันเป็นแค่ทางผ่านไม่เจ็บทุกการไม่มีใคร แม้จะเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นก็ยินดีจะเตรียมใจรับมันได้รักผ่านๆยังดีกว่าการต้องเหงาตาย